โอ้โหพี่น้องนี่คือบัวดินสีชมพูฮะนะก็เป็นบัวดินที่ น้าเล็กได้มาจากบ้านเสี่ยป๋องนะหรือว่าเฮียป๋องโต๊ะจีน เนี่ย เขาปลูกในร่มนะ ปลูกในร่มเห็นไหมใบเขียวงามมากนะ สวยจริงๆใบสวยฮะแต่ไม่ออกดอกนะ เพราะพวกนี้มันต้องการ แดดต้องการแสงนะ แบบแทบทั้งวันเลยนะพวกนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กนะตื่นเช้ามาก็ นะ ทำหาอะไรทำให้มันมีความสุขนะเพลิดเพลินไปเรื่อยทุกวันนะ อันนี้ก็คือ บัวดินสีชมพูนะ หลายคนก็เคยเห็นน้าเล็ก ปลูกไปแล้วไอ้บัวดินสีเหลืองนะทีนี้ เรา ไปเจอบัวดินสีชมพูที่บ้าน เสี่ยป๋องหรือว่าเฮียป๋องโต๊ะจีนเนี่ย ปลูกไว้เต็มกระถางเลยฮะแต่ไม่ออกดอก นะหรือว่าออกดอกน้อยมาก เพราะอะไรฮะ เพราะเขาปลูกไว้มันบังเอิญว่าต้นไม้ใหญ่มัน สูงขึ้นท่วมนะ ใบของเขาก็เลยโอ้โหเลื้อยหาแสงก็คือยาวไปนะ มันก็พยายามสร้างใบสร้างนะให้ยาวขึ้นไปเพื่อหาแสงนะเพื่อไปสังเคราะห์แสง เนี่ยใบก็จะอ่อน ไม่มีความแข็งแรงนะ นี่แหละ ข้อเสียของการปลูกในร่มล่ะ ใบไม่มีความแข็งแรงแล้วก็ไม่มีแรงที่จะออกดอกนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเอามาฟื้นเอามาปลูกในที่ ที่เหมาะสมมาแล้วกันนะงั้นใครอยากจะ ดูว่า มันจะออกดอกหรือเปล่าก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกของน้าเล็ก เบื้องต้นนะฮะน้าเล็กก็จะ จัดการ ตัดเอาใบออกก่อนนะตัดใบแล้วก็ตัดรากนะตัดแต่งรากทิ้งให้เขาเกิดรากใหม่นะรากเก่าเนี่ย ใช้ประโยชน์ไม่ได้ละมันก็คงเหี่ยวตายแล้วล่ะบางคนเสียดายกลัวตายไม่ต้องกลัวนะพวกนี้ตัดทิ้งได้เลยให้เขา งอกมาใหม่นะ ก็เอาเป็นวิธีการปลูกแบบง่ายๆก็คือการปลูก ชำหัวไปเลยนะ ไม่ต้องไปแยกหัวไม่ต้องไปผ่าซีกนะ เพราะเรามีเยอะ นี่ครับน้าเล็กก็จัดการตัดใบออกหมดแล้วฮะนะ ก็คือการตัดใบเนี่ยก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ทำให้เขา หัวเขาสมบูรณ์เพราะอะไรเพราะว่าถ้ามีใบเขาจะคายน้ำไงฮะหัวก็จะยิ่งเหี่ยวยิ่ง เสียน้ำไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นคือ ลดการ คายน้ำนะตัดใบทิ้งก่อน เดี๋ยวเราก็เอานำไปปลูกส่วนรากก็แล้วแต่อยากจะตัดทิ้งก็ตัดไม่อยากตัดก็ไม่เป็นไรนะ เบื้องต้นนะเล็กก็จะชำไว้บนอันนี้แผงไข่นะเป็นแผงไข่กระดาษ เวลาแผงไข่กระดาษทีนี้นะเล็กก็จะวางไปเฉยๆนี่แหละเนี่ยวางไป ข้างล่างเป็นมีพลาสติกนะมีน้ำ จะใส่น้ำลงไปให้ความชุ่มชื้นอยู่ข้างล่าง รากของเขาถ้าเกิดว่าชอนชัยลงไปเจอน้ำเขาก็สามารถดูดน้ำมาใช้ได้ อันนี้เป็นการทดลองนะ ใส่ลงไปเลยฮะหัวเล็กๆเนี่ย ใส่กันลงไป ครับเมื่อเราใส่เสร็จหมดแล้วนะ เห็นไหมฮะ นะแล้วก็จะเอาดินโรยกลบ ไปเลยฮะเนี่ย ให้ความชุ่มชื้นแก่เขา กลบไปเลย เมื่อเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะเอาไปวางไว้ในที่ ร่มๆแล้วก็รดน้ำกันไปเรื่อยๆและคอยดูกันฮะ หนึ่งนะแล้วก็จะปลูกลงในกระถางเนี่ยนะหัวใหญ่ๆหน่อยก็จิ้มลงไปเลยฮะนะ ง่ายๆนะ ก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายกับเขา มีที่ว่างตรงไหนก็จิ้มลงไปนะ เขามีดินอะไรอยู่ได้เขาโอเคแล้วแหละ คนนี้ก็เหมือนหัวหอมฮะโดนดินโดนความชื้นเดี๋ยวเขาก็ แตกรากแตก ใบออกนะ ก็ถ้ามันแน่นเดี๋ยวเราค่อยถอนออกได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำกัน ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำกันฮะนะก็ ง่ายๆนะอยู่แบบนี้ น้ำที่ลดลงใน ตรงแปลงเขาเนี่ยก็จะไปขังอยู่ข้างล่างนะ พลาสติกที่คลุมแผงไข่นะฮะ รองอยู่ด้านล่างและทำให้เขาชื้นอยู่ตลอดเวลานะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆของน้าเล็กนะคอยติดตามกันต่อไป ครับผมสำหรับคลิปนี้ สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ